สวัสดีเพื่อนๆที่ติดตามและรับชมช่องของผมนะครับ วันนี้กลับมาเจอกันอีกแล้ว วันนี้ไม่ได้มาทำความสะอาดเหรียญเหมือนทุกครั้งนะครับ วันนี้จะนำเหรียญมาให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ เหรียญที่เพื่อนๆได้รับชมอยู่นี้ เป็นเหรียญกษาปณ์ที่ระลึกเนื่องในโอกาสครบรอบ 120 ปีกระทรวงการคลังนะครับ ซึ่งเหรียญกษาปณ์รุ่นนี้นะครับ จะมีทั้งหมดด้วยกัน 4 ชนิดเหรียญนะครับ ชนิดเหรียญที่ 1 ก็คือเหรียญกษาปณ์เงินราคา 600 บาทนะครับ เป็นเหรียญกษาปณ์ขัดเงา วงขอบนอกมีเฟืองจักรนะครับ เหรียญชนิดที่ 2 ก็คือเหรียญกษาปณ์ราคา 600 บาท เป็นเหรียญกษาปณ์ไม่ขัดเงา วงขอบนอกมีเฟืองจักร เหรียญชนิดที่ 3 ก็คือเหรียญกษาปณ์โลหะสีขาว ทองแดงผสมนิกเกิล ราคา 20 บาท เป็นเหรียญกษาปณ์ขัดเงา วงขอบนอกมีเฟืองจักร และเหรียญชนิดสุดท้ายเป็นเหรียญกษาปณ์โลหะสีขาว ทองแดงผสมนิกเกิล ราคา 20 บาท เป็นเหรียญกษาปณ์ธรรมดาไม่ขัดเงา วงขอบนอกมีเฟืองจักรนะครับ เรามาดูกันเลยว่าลักษณะของเหรียญจะเป็นยังไงนะครับ ซึ่งเหรียญที่ผมนำมาให้เพื่อนๆได้รับชมอยู่นี้คือเหรียญราคา 20 บาทไม่ขัดเงานะครับ นี่นะฮะ ชนิด 20 บาทไม่ขัดเงา เป็นเหรียญธรรมดานะครับ เหรียญธรรมดานี่ขอบเฟืองนะครับ เฟืองขอบนะ รายละเอียดของเหรียญมีอะไรบ้างนะครับ มาชมกันเลย รายละเอียดของเหรียญนะครับ ด้านหน้าเหรียญนะฮะ กลางเหรียญทรงฉลองพระองค์เครื่องแบบเต็มยศจอมพลอากาศ สวมสายสร้อยจักรี ทรงสายสะพายมหาวชิรมงกุฎ ประดับปีกเครื่องหมายนักบิน และเหรียญราชอิสริยาภรณ์ และพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาจุฬาลงกรณพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงฉลองพระองค์เครื่องแบบเต็มยศจอมพล สวมสายสร้อยจักรี ประดับเหรียญราชอิสริยาภรณ์ ทั้งสองพระองค์ผินพระพักตร์ไปทางด้านซ้าย ภายในวงขอบเหรียญ ด้านขวามือมีคำว่ารัชกาลที่ 9 ด้านซ้ายมือมีคำว่ารัชกาลที่ 5 ส่วนด้านหลังของเหรียญนะครับ ด้านหลังของเหรียญก็จะเป็นแบบนี้ นี่ ด้านหลังของเหรียญ กลางเหรียญมีรูปเครื่องหมายราชการของกระทรวงการคลัง ภายในวงขอบเหรียญเบื้องบนมีข้อความว่า 120 ปีกระทรวงการคลัง พ.ส. 2518-2538 เบื้องล่างมีข้อความว่าประเทศไทย และข้อความบอกราคาเหรียญว่า 20 บาทนะครับ นี่ก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะ เหรียญชนิดนี้นะครับ เหรียญชนิดนี้นะครับ ประกาศใช้ เมื่อวันที่ 30 มีนา 2538 นะครับ ราคาหน้าเหรียญอยู่ที่ 20 บาท เส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ 32 มิลลิเมตรนะครับ น้ำหนักของเหรียญค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับนี่ น้ำหนักของเหรียญอยู่ที่ 15 กรัมนะฮะ แล้วก็จำนวนการผลิตเหรียญนี้ เหรียญแบบธรรมดาอยู่ที่ 800,000 เหรียญนะครับ สำหรับนักสะสมท่านใดที่ กำลังมองหาเหรียญใหม่ๆอยู่ ก็ไม่ควรพลาดเหรียญชนิดนี้นะครับ 20 บาท ยังมีขายอยู่ออนไลน์ยังมีขายตามออนไลน์อยู่นะครับ Shopee Lazada ยังมีขายอยู่ สามารถเข้าไปเลือกซื้อเลือกชมได้เลยว่าชอบเจ้าไหน ผมได้เหรียญมาจากออนไลน์เหมือนกันฮะนี่ สำหรับเพื่อนที่ติดตามผมอยู่แล้วนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับที่กดติดตาม กดไลค์นะฮะ สำหรับสมาชิกที่เพิ่งเข้ามารับชมนะครับ กดติดตามช่องของผมไว้เลยนะครับ ผมจะลงคลิปใหม่ๆ เหรียญประเภทอื่นมาให้รับชมนะครับ หรือว่าจะชมย้อนหลังเหรียญอื่นๆก็ได้นะครับ ที่ผมทำไว้ ชื่อช่องของผมก็คือ The Richman Coin นะฮะเหรียญพารวย ช่องของผมไม่ได้รับซื้อเหรียญนะครับ ช่องของผมแค่นำมาให้เพื่อนๆได้รับชมดู ช่องของผมแค่นำ เหรียญแล้วก็ข้อมูลของเหรียญ มาให้เพื่อนๆได้รับชมเฉยๆนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องของผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ